Hotel Selection Pataya
เป็นเจ็ดบวกสาม
เจ็ดสองสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้า ชึบชึบชึบ ต้องมาทางนี้ไหม หนึ่งเก้า เจ็ด สองสามใช่ไหม นี่สองสองสองสามต้องอยู่ด้านนี้ นี่
นี่ไง เจ็ดวันไม่ว่าสองสอง สอง
ให้ดูบรรยากาศห้อง โอ้โห หรูเลยนะเนี่ย ห้องเด็ดตกแต่งสวยมากในทีวีเบอร์เริ่มเลยนะเนี่ย น่าจะสี่สิบห้าสิบนิ้วอ่ะ มีพวกกาต้มน้ำกาแฟให้ด้วย แล้วก็ตู้เย็น อันนี้เป็น ตู้เสื้อผ้า มีให้สองตู้เลย อย่างหรูอย่างหรูเดี๋ยวไปดูพาชมบรรยากาศภายนอก อันนี้ที่ได้ไม่ใช่วิวทะเล ไม่คุยกับใคร ดูบรรยากาศเราเองโอ้กว้างกว้างมาก อันนี้เป็นวิว ไม่ใช่วิวทะเลนะวิวเมือง แต่ห้องเนี่ยถูกใจอยู่หรู อย่างหรูเลย อันนี้เป็น ช่วงเย็นจะพาออกเดิน ทัวร์นะครับไอ้นี่ ไอ้โรงแรมเนี่ย ก็ห่างจากชาย ชายหาดไม่เท่าไหร่ไม่ถึงร้อยเมตรด้วยซ้ำ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศกลางคืน แล้วก็จะประมาณเท่านี้แหละ สำหรับ รีวิวโรงแรม Hotel Selection Pataya ไอ้คนถึงมิสเตอร์แนทจองก็เป็น center ตอนนี้เขากำลังจะเปิด